มาค่ะ วันนี้มาทำขนมครกถาดกันนะ ถาดเดียวทานทั้งบ้านเลยนะคะอ่ะเริ่มเลยแม่โอจะใช้เป็นข้าวสวยหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันนะคะอ่ะแล้วก็เราจะปั้นปั้นให้ละเอียดเนาะอ่ะพอละเอียดเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปเทอ่าเพื่อที่จะผสมเลยนะคะ อันนี้เทใส่ในชามผสมแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปสองร้อยห้าสิบ น้ำตาลนะคะสี่สิบกรัมกะทินะคะ อันนี้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็เกลือค่ะใส่เลย แล้วทีนี้คนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราเข้ากัน แล้วก็พักไว้ เดี๋ยวมาทำหน้ากะทิกัน อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิเนาะอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะคนเหมือนกันนะคะ คนให้แป้งเข้ากับ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ไม่ให้เหลือเม็ดแป้งนะ พอได้ที่ละ เดี๋ยวเราไปหยอดกันค่ะ อันนี้ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทาไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็หยอดตัวแป้งขนมครกนะคะ หยอดให้ทั่วกระทะเลยเนาะ ชอบหนาชอบบางทำกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดอยากชอบแบบแนวกรอบๆก็ทำแป้งบางๆนะคะอ่ะโอเค รอจนกว่าแป้งของเราสุกแบบนี้นะ ใส่หน้ากะทิลงไปค่ะ ใส่อยากให้ฉ่ำก็ใส่เยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะแค่นั้นแหละอ่ะพอใส่ไส้ลงไป นี่ใส่ไส้ตามชอบเลยนะแม่โอก็จะมีเป็นอ่า ข้าวโพดมันม่วงนะคะ แล้วก็ มะพร้าวอ่อน ฟักทองนึ่งนะ แล้วต้นหอมนะ signature เลยรอให้สุกรอให้หน้ากะทิหอมๆเสร็จก็เอาออกจากกระทะได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะคะทาน้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ตัวแป้งตัวขนมเนาะนี่อ่ะถ้าเกิดชอบบางก็ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนแม่โอนะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวเราใส่หน้ากะทิลงไปแบบนี้ อันนี้บ้านนี้ชอบกะทิฉ่ำใส่หน้ากะทิเยอะมากนะคะ เอาแบบฉ่ำๆกันไปเลยนะคะอ่ะโอเค พอใส่หน้ากะทิเสร็จเราก็ใส่หน้าต่างๆเลยนะคะ ก็ข้าวโพดต้มนะมันม่วงต้มใส่ลงไปนะคะมะพร้าวอ่อนอันนี้นะแล้วทีนี้พอใส่น้ำมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยก็ฟักทองต้มเหมือนกันนะคะ อ่านี่ทีนี้ ก็ต้นหอมนะคะ ถาดเดียวได้ห้าหน้าสบายไปเลยนะไม่ต้องเกี่ยงกันละว่าฉันกินหน้านั้นหน้านี้นะคะโอเคนี่ก็พอสุกเรียบร้อยเอาใส่ในถาดแบบนี้เลยเห็นไหมออกง่ายนะคะนี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ ก็จะฉีกออกรับประทานแบบนี้เลยนะคะทานให้ฉ่ำกันไปเลย